สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพูลวิลล่าที่แบบ feel เขาใหญ่เลยทุกคนก็คือบรรยากาศดีมากนะครับบ้านนี้นะครับมีชื่อว่าอิงเขาพูลวิลล่านะครับเป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่ขนาดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับบ้านเขาคือบรรยากาศดีมากลมเย็นสบายนะครับเพราะว่าเขาติดกับตัวริมเขาเลยนะครับที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้นะครับเขาอยู่ศรีราชานะครับก็คืออยู่โซนระหว่าง บางแสนพัทยานะครับใครที่จะมาเที่ยวโซนนี้นะครับแล้วก็อยากได้บ้าน feel แบบเขาใหญ่นะครับคือแนะนำหลังนี้เลยนะครับเขาพักได้ตั้งแต่ สิบสี่ถึงยี่สิบ คนนะครับเริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบสี่ ท่านนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับคือเป็นราคานี้เลยทั้งอาทิตย์นะครับคุ้มมากๆหาบ้านแบบเปิดใหม่ราคานี้ไม่ได้แล้ว นี่เลยทุกคนบรรยากาศโซนหน้าบ้านนะครับก็คือแถวนี้จะมีแค่แบบบ้านเราเลยนะครับคือจะมีให้สองหลังแบบนี้ถ้ามากันเยอะๆนะครับก็คือแบบ สามสิบสี่สิบ ท่านนะครับก็คือสามารถเช่าสองหลังได้แบบนี้เลยหลังนู้นก็คือแบบฟังก์ชันก็คือคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือขนาดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำราคาก็เท่ากันนะครับนี่เลยทุกคนบ้านอิงเขานะครับเขาจะเป็นแบบอิงเขาจริงๆเลยตรงโซนนู้นก็คือจะเป็นเป็นเขาเลยนะเป็นภูเขาเลยแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับให้ feel แบบเขาใหญ่นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือเราสามารถจอดรถได้เลยแบบโล่งๆแบบนี้เลย มาเลยทุกคนเข้ามาดูโซนหน้าบ้านกันนะครับตรงนี้คือสามารถจอดรถได้นะครับแล้วก็ยังมีเป็นตัวสนามหญ้าเทียมตรงนี้นะครับสามารถวิ่งเล่นทำกิจกรรมจัดปาร์ตี้นะครับก็คือมีพื้นที่ให้โล่งๆแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับตรงนี้ก็นั่งได้ถึงสิบหกท่านเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษมากแล้วก็สะดวกมากๆนะครับเพราะเขามีเป็นอาหารสามารถสั่งจากทางบ้านได้นะครับก็คือเป็นครัวอิงอุ่นนะครับเขาจะมีให้เลือกแบบหลากหลายเมนูเลยแล้วก็ราคาอาหารก็คือถูกมากทุกคนนี่ยกตัวอย่างนะครับเริ่มต้นเขาก็อยู่ที่ประมาณแบบเก้าสิบบาทนะครับก็จะมีแบบพวกไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานอาหารไทยหรือว่าอาหารฝรั่งก็คือมีให้ครบเลยพวกอาหารฝรั่งสตงสเต็กก็คือแบบราคาหลักร้อยนะครับถูกมากใช่แล้วก็มีพวกหมูกระทะแจ่วฮอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะฟรีแจ่วฮอนให้สองชุดนะครับสำหรับต่อหนึ่งบ้านนะครับ ทุกคนมาดูโซนสระว่ายน้ำโซนหน้าบ้านนะครับตรงนี้คือบรรยากาศดีมากก็คือจะแบบโล่งๆลมเย็นสบายนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำมากมีจากุชชี่ให้แล้วก็เป็นสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ทางนู้นลงมาจะเป็นสระ slope นะครับรอบๆสระตรงนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้ให้นั่งเล่นมีห่วงยางแฟนซีให้นะครับ คือนั่งดูคนเล่นน้ำตรงนี้ได้เลย มาทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับ นี่เลยทุกคนเปิดเข้ามาเราจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นนะครับมีทีวีให้จอใหญ่ๆแล้วก็มีลำโพงให้สองตัวนะครับสามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับตรงนี้เครื่องทรงเครื่องเสียงคือมีให้ครบเลยมีทั้ง Netflix มี YouTube Premium ไม่ฟรีนะครับสามารถร้องคาราโอเกะจัดปาร์ตี้แบบไม่สะดุดเลยทุกคนมีไมค์ให้สองตัวแบบนี้นะครับ โซฟาก็จะแบบใหญ่ๆให้แบบนี้เลยโซฟาก็คือแบบนุ่มมาก มาดูทุกคนในห้องนั่งเล่นคือแอร์เย็นฉ่ำมากคือเขามีแอร์ให้สองตัวเลยนะครับเย็นสบายสุดๆแล้วก็โซนด้านหลังตรงนี้จะเป็นโซนโต๊ะทานข้าวด้านในนะครับนั่งได้ประมาณสิบสองท่านนะครับแล้วก็ยังสามารถมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำสามารถเปิดกระจกออกไปได้ นี่นี่เลย มองไปเห็นวิวสระโซนหน้าบ้านนะครับ โซนครัวก็จะอยู่ติดกันเลยนะทุกคนมาดูตรงนี้กันเลยก็คือตู้เย็นนะครับตู้เย็นคือใหญ่มากสามารถซื้อวัตถุดิบซื้ออาหารเข้ามาที่กินที่บ้านได้เลยนะครับสามารถทำกับข้าวได้โซนนี้ก็จะเป็นโซนบาร์นะครับเป็นบาร์ไว้วางอาหารหรือว่านั่งเล่นจิบกาแฟได้นะครับก็จะเป็นแบบมีที่ชงกาแฟแก้วกาแฟให้นะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีไมโครเวฟ เตาหม้อหุงข้าวแล้วก็พวกถ้วยจานชามก็คือมีให้เยอะมากๆโซนนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับอุปกรณ์ครัวคือมีให้ครบเลยครัวด้านนอกนะครับก็จะมีเตาแก๊สให้นะครับเป็นเตาแก๊สสองเตาแบบนี้แล้วก็ลมคือเย็นมากครัวคือใหญ่มากแล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ด้วยตรงนี้จะมีเตาปิ้งย่างนะครับ ซื้ออาหารทะเลมาปิ้งย่างตรงนี้ได้เลย ทุกคนเรามาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับก็คือห้องนอนเตียงเดี่ยวนะครับนอนได้สองท่านนะครับในฟังก์ชันในห้องก็จะมีเป็นราวแขวนผ้าชั้นวางของให้แล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับในห้องนี้ ชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้งไดร์เป่าผมก็มีให้ทุกห้องนะครับ สะดวกสบายมากๆไดร์เป่าผมนะครับห้องน้ำมีให้ในตัวทุกห้องนะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็พวกสบู่แชมพูก็มีให้นะครับคือแบบ feel แบบขนาดพอกำลังพอดีเลยทุกคนมีอ่างล้างมือมีกระจกให้ฟังก์ชันครบ ไปทุกคนเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน นี่เลยทุกคนเดินขึ้นบันไดมานะครับด้านบนก็จะมีแบบทีวีให้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจอใหญ่มากทุกคนทีวีจอใหญ่มากด้านบนจะเป็นแบบพื้นที่กว้างๆนะครับคือมาทำกิจกรรมเล่นกันด้านบนแบบนี้ก็ได้มีทีวีให้จอใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนโซฟานะครับก็คือมีให้นั่งเล่นแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบล้อมรอบไปด้วยกระจกนะครับ มองเห็นวิวด้านนอกแล้วก็โซนหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เปิดออกมาได้นะครับ ก็จะมีเป็นโต๊ะให้นั่งเล่นนะครับ นั่งได้สี่ท่าน ลมคือเย็นสบายมากทุกคน แล้วก็ยังมองไปมองออกไปเห็นวิวภูเขานะครับ บรรยากาศคือดีมากๆแบบวิวเขาใหญ่สุดๆ ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ติดกับโซนโซฟานะครับ เปิดเข้ามาเลย ว้าวทุกคนห้องนี้ก็คือมีถึงสองเตียงนอนได้ถึงสี่ท่านนะครับ เป็นเตียงห้าฟุตสองเตียงนะครับ เตียงนุ่มมากเลยนะทุกคน นุ่มมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนราวแขวนผ้านะครับ สามารถเอาเสื้อผ้ามาแขวนแบบนี้ได้ แล้วก็พวกผ้าเช็ดตัวก็มีให้ครบตามจำนวนคนนะครับ ไดร์เป่าผมก็มีให้นะครับ มีให้ทุกห้อง แล้วก็มีกระจก มีที่วางของ มีห้องน้ำให้ในตัว ห้องน้ำก็คือสะอาดมากแล้วก็ใหม่มากทุกคน มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้สบู่แชมพูมีครบ อ่างล้างมือกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลย เรามาดูอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนอนห้องที่สามครับทุกคน นี่ทุกคนห้องนี้คือสวยมากแล้วก็น่ารักมากทุกคน เตียงก็คือนุ่มนอนได้สี่ท่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น มองออกไปเห็นวิวโซนด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นโซนป่าไม้นะครับ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีมาก โซนในตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันกับห้องเมื่อกี้นะครับ มีราวแขวนผ้า แล้วก็มีไดร์เป่าผม ชั้นวางของกระจก แล้วก็ห้องน้ำให้ในตัวนะครับ ห้องน้ำคือเหมือนกันได้เลยทุกคน ฟังก์ชันก็คือมีให้ครบ ห้องสุดท้ายห้องนอนที่สี่นะครับ ก็จะอยู่ติดกับโซนบันไดเลยนะครับ อ้าวทุกคนห้องนี้ก็สวยเหมือนกันทุกคน เป็นแสงส่องแบบว่าแบบ ถ่ายรูปสวยแล้วก็มองไปเห็นวิวธรรมชาติด้านหลังก็คือวิวคล้ายๆกันกับห้องเมื่อกี้นะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันเลยทุกคน ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวมีให้ครบตามจำนวนคน แล้วก็ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นฟังก์ชันให้ครบแบบนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน ครับทุกคนสำหรับบ้านอิงเขาพูลวิลล่านะครับบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่ feel เขาใหญ่นะครับบ้านหลังนี้บอกเลยว่าราคาคือคุ้มมากนะครับราคาวันศุกร์วันเสาร์คือราคาเท่ากันกับวันธรรมดาเลยนะทุกคนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบสี่ ท่านนะครับพักได้สูงสุดถึง ยี่สิบ คนเลยบ้านหลังนี้นะครับเขาจะอยู่โซนระหว่างบางแสนพัทยานะครับคืออยู่ที่ศรีราชานะครับใครที่จะมาเที่ยวโซนนี้แล้วอยากได้พูลวิลล่าบรรยากาศดีๆเปิดใหม่นะครับคือแนะนำหลังนี้เลยบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมากทุกคนก็คือลมพัดเย็นสบายมากแล้วก็เงียบสงบนะครับก็คือเป็นส่วนตัวสุดๆนะครับใครที่จะมาแบบเยอะๆแบบนี้ก็คือเขาจะมีให้ถึงสองหลังเลยก็คือราคาเท่ากันนะครับ โซนหน้าบ้านก็ถือว่ากว้างเลยนะครับเหมาะสำหรับการมาทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือว่าจะมาแบบ outing ก็ได้นะครับทุกคนคือกว้างมากแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวแล้วก็ที่สำคัญเขามีพวกเซตหมูกระทะเซตอะไรให้ฟรีด้วยก็คือมีให้ฟรีแล้วก็มีเป็นตัวสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำใหญ่สไลเดอร์คือน่าสนุกมากทุกคนรอบๆสระก็มีพื้นที่ให้นั่งเล่นนะครับส่วนในตัวบ้านตัวห้องนั่งเล่นนะครับก็จะติดกับสระว่ายน้ำนะครับในบ้านมีทีวีให้จอใหญ่แล้วก็มี Netflix YouTube Premium นะครับสามารถลองคาราโอเกะได้นะครับแล้วก็ โซนห้องนอนนะครับก็จะมีให้ถึงสี่ห้องเลยสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับด้านล่างมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็ด้านบนมีถึงสามห้องนอนนะครับมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องนะครับแล้วก็ในห้องก็มีไดร์เป่าผมให้มีฟังก์ชันอะไรให้ครบหมดเลยมีสบู่แชมพูให้คือไม่ต้องเตรียมมาเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่โซนศรีราชานะครับก็ได้บรรยากาศ feel เขาใหญ่นะครับแล้วก็ราคาคุ้มๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันศุกร์วันเสาร์ก็คือราคาเท่ากันเลยราคาคุ้มมากพักได้สิบสี่ท่านนะครับสำหรับใครที่ชอบบ้านนี้ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวบ้านหน้าพาไปดูบ้านสวยๆหลังไหนเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน